สวัสดีครับ อยู่กับผมเต Justagolf นะครับ วันนี้ก็อยู่ในรายการใหม่ของผมที่ผมคิดขึ้นมาล่าสุดเลยนะครับคือรายการ Old School ครับ รายการ Old School ผมนั้นก็จะพาย้อนกลับไปดูว่าไม้ Golf นั้น หรือว่าแบรนด์ Golf นั้นมีเทคโนโลยีเก่าๆอะไรบ้าง ที่พัฒนามาถึงเป็นปี 2010 2020 2021 หรือ 21 ในปีนี้นะฮะ แต่บางแบรนด์เนี่ยก็ล้มหายตายจากไป บางแบรนด์ก็พลิกผันตัวเองไปทำด้านอื่นนะครับ หรือว่าบางแบรนด์ก็โดดเข้ามาทำในวงการ Golf ใหม่ๆก็มีนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ย เราจะเริ่ม จากแบรนด์ที่ผมชอบเป็นแบรนด์ฝั่งอเมริกาก่อนแล้วกันนะครับ ถามว่าทำไมผมถึงมาทำรายการนี้ก็คือที่บ้านมีไม้อยู่เหมือนกันแหละครับ แล้วก็เป็นไม้ที่ผมเก็บตังค์มาตั้งแต่เด็กเนาะหรือไม่ก็ขอตังค์พ่อแม่แล้วเก็บฟูมฟักมันจนสะสมจนมันได้เป็นชุดไม้ Golf มาเนี่ยมาสำหรับเราเล่นเนี่ย ก็เลยอยากจะเอามาหลายคนบอกเอามาโชว์แต่จริงๆก็คือเอามาให้ดูแล้วกันนะครับเผื่อบางคนสะสมเหมือนกันเผื่อบางคน ไม่เห็นไม้ตัวนี้ไม่รู้จักไม้รุ่นนี้นะครับ ก็วันนี้เราจะเริ่มมาจากแบรนด์อเมริกาแบบที่ผมบอกนะฮะเป็นแบรนด์ที่ดังมากเลยนะครับ นั่นก็คือแบรนด์ Nike ครับ Nike นะครับเป็นแบรนด์ sportswear ของอเมริกานะครับ เป็นแบรนด์ที่เป็นเครื่องหมายถูกนะครับ แบบที่เรารู้กันเช็คๆเป็นเครื่องหมายถูกเนาะเป็นแบรนด์ที่ได้รับความนิยมสูงมาตลอดเลยนะครับ ในยุคปัจจุบันก็ จะเห็นได้ว่ามีทั้ง Golf ฟุตบอลบาสเกตบอล soccer นะครับ มีหลายกีฬามากนะครับ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ ทุกคนถ้านึกถึง รองเท้าก่อนเนี่ย ก็จะต้องนึกถึงรองเท้าของ Nike ไม่ว่าจะเป็น sneaker บางคนจะเท้าแตะด้วยนะฮะ <coughs> แล้วก็รุ่นที่ดังๆก็จะเป็นถ้าเรานึกถึงก็จะเป็นพวก Nike อง Nike Air อะไรเงี้ยครับ แต่ถ้าเป็นพวกผมทาง Golf เนี่ยก็จะเป็นพวก Nike TW นะครับ Nike Zoom อย่างนี้นะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยว่า Nike เนี่ยเข้ามาในตลาด Golf ได้ยังไง เริ่มกันที่ปี 1984 ครับ Nike Golf เนี่ยนะครับ โดดเข้ามาเล่นในกีฬา Golf นะครับ วงการกีฬา Golf เริ่มต้นก็เหมือนกับทุกอย่างของ Nike ครับ ก็เริ่มต้นจาก soft line ก่อนนะครับ ก็คือรองเท้านั่นเองนะครับ รองเท้า Golf นะครับ หรือว่า Nike Golf Shoe เนี่ย First Nike Golf Shoe นะครับ เริ่มต้นที่ปี 1984 ครับ นะฮะ 1984 เนี่ย Nike ทำ รองเท้า Golf ที่เป็นรองเท้า Golf จริงๆของ Nike นะครับ คู่แรกคือปี 1984 นะครับ แล้วต่อมาในปี 1985 เนี่ย ก็ได้เซ็นสัญญานะครับ โฆษณาหรือ endorsement นะครับ เหมือนที่ไทเกอร์หรือว่า Rory McIlroy เซ็นในปัจจุบันเนี่ยครับ เริ่มเซ็นกับนัก Golf international 1 คน แล้วก็นัก Golf อเมริกัน 1 คนนะครับ ก็คือถ้าเป็นของฝั่งอเมริกันเนี่ยจะเป็น Curtis Strange นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นของฝั่งยุโรปหรือฝั่ง international เนี่ยก็จะเป็น Seve Ballesteros นะครับ The Swoosh Team ขึ้นมานะครับ ก็คือ Swoosh Team ของ Nike ก็คือทีมที่เป็น Pro Athlete ของ Nike Golf นะครับ ก็จะสมัยก่อนที่อยู่ก็มี Tiger มี โอโตนี่คิมหรือคนที่ใช้มิเชลวีก็อยู่นะครับ เป็น Swoosh Team มาตลอดนะครับ ก็คือถุง Golf ก็จะมีเขียนว่า Swoosh Team ของ Nike นั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อมาครับในปี 1988 1989 นะครับ Curtis Strange นะครับ ก็ไปชนะรายการ US Open 2 ปีติดนะครับ back to back นะครับ แล้วก็ เป็นรายการที่เป็น major นะครับของอเมริกาคือ US Open นะครับ ชนะ 2 ปีติดนะครับ แล้วตอนนั้นเขาก็ใส่เสื้อกับรองเท้าของ Nike นะครับ นั่นเองนะฮะทำให้ อุปกรณ์ในทางด้าน soft line ของ Nike ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ารองเท้าก็เริ่มบูมขึ้นมานะครับ ในปี 1993 ครับ รายการ The Ben Hogan Tour นะครับของ PGA Tour นะครับหนึ่งรายการแข่งขัน Golf นะฮะก็ได้ถูกเปลี่ยนชื่อเป็นรายการ The Nike Tour นะครับ Nike Tour เนี่ยเกิดจากว่า Nike ก็เข้ามา support นะครับเป็น main sponsor ในการแข่งขันรายการนี้นะครับ ก็เลยได้ชื่อว่า The Nike Tour ไปนะครับผมซึ่งปัจจุบันเนี่ยรายการ The Nike Tour ก็เป็นรายการ Korn Ferry Tour ไปแล้วนะครับ ต่อมาครับในปี 1996 นะครับ ก็เป็นปีเกิด ขึ้นของนัก Golf หนุ่มท่านหนึ่งนะครับที่ได้เล่นในโปรนะครับหลังจากเล่นในระดับมหาวิทยาลัยมา นั่นก็คือ Tiger Woods นั่นเองครับ Tiger Woods เนี่ยเข้ามาเซ็นสัญญาเรื่องเครื่องแต่งกายกับ Nike เนี่ยนะครับ เป็นระยะเวลา 5 ปี 40 ล้านเหรียญเลยนะครับแล้วเขาก็กลายเป็นการเปิดศักราชใหม่ของกีฬา Golf แล้วครับไทเกอร์เขาก็ออกมาพูดนะฮะว่า Hello World นะครับ
I guess hello world, huh?
เป็นการออกมาพูดเลยว่าเขาเลยละครับคือ คนนัก Golf น้องใหม่ที่มากะจะมาตาม ไล่เก็บรุ่นพี่ๆทีละคนนั่นเองนะครับผมก็ว่าไปนะฮะ แล้วก็ในปี 1997 นะครับ ก็ระเบิดฟอร์มของไทเกอร์ขึ้นมาเลยนะครับไทเกอร์วูดก็ชนะรายการ The Master นะครับนำโด่งนะครับ 12 stroke จากที่ 2 นะครับผม แล้วมันก็เลยมาเป็นจุดเด่นของไทเกอร์หรือ signature ของไทเกอร์เรื่องหนึ่งนะครับก็คือเจ้าตัว Red Shirt หรือว่าเสื้อยืดสีแดงคอปกสีแดงแบบนี้นะครับ แต่เขาจะแดงทั้งหมดนะครับ แล้วก็มี Nike ตรงนี้นะฮะ แล้วก็รองเท้า Nike นะครับ แล้วก็กางเกงสีดำนะครับ แล้วก็หมวก Nike สีดำก็เลยเป็นที่มาในปัจจุบันก็ถามว่าทำไมคำว่า Victory Red มาจากไหนก็อันนี้แหละครับ ก็เป็นหนึ่งส่วนนะครับ แต่ว่าตอนนั้นเขาก็ยังใช้ลูก Golf ของตัว Titleist แล้วก็ Driver ของ King Cobra อยู่นะครับ ยังไม่ได้ใช้อุปกรณ์ Golf ของ Nike เลยนะครับ เพราะตอนนั้น Nike ก็ยังทำเป็น soft line อยู่นะครับ ยังเน้นกับเรื่อง ความสามารถที่ Nike เขาถนัดนั่นคือการทำเสื้อผ้ากีฬาอยู่นะครับผม มาต่อกันในปี 1998 นะครับ 1998 เนี่ย Nike นะครับก็ได้ทำการขยายรายการผลิตของตัวเองนะครับ จาก soft line ที่ผลิตเสื้อรองเท้า หมวกถุงมืออะไรเงี้ยนะครับ ก็มาผลิต hard line แรกนะครับ ก็คือ hard line ที่เป็นลูก Golf นั่นเองนะครับ ก็คือเจ้าตัว Nike Precision นั่นเองนะครับ ซึ่งตัว Nike Precision ก็จะมีให้เลือกหลายรุ่นเหมือนกันนะฮะก็จะมี Precision Tour Control Spin Control Distance Control หรือ Precision Control เองก็ตามนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างจะเก่าหน่อยนะครับ ผมก็ไม่ทันใช้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็ต่อมาอีกปีนึงครับในปี 1999 นะครับ Nike ก็ยังไม่เลิกที่จะพัฒนานะครับ ยังคงทำ R&D อย่างต่อเนื่องนะฮะ แล้วก็ได้ทำเจ้าตัว Nike Tour Accurate Golf Ball ออกมานะครับ อันนี้เคยเห็นครับ จะเป็นกล่องจะเป็นรูปไทเกอร์นะครับผม เจ้าตัวนี้นะครับไทเกอร์ก็ออกมาโฆษณาให้เหมือนกันนะครับ เพราะว่า Nike เขาเซ็นสัญญาเรื่องโฆษณาเหมือนกันไทเกอร์เนาะไทเกอร์ก็ออกมาโฆษณาให้โดยที่โฆษณาของ Nike ตัวนั้นนะครับ จะเป็นไทเกอร์ออกมาเล่นเดาะบอลเดาะลูก Golf นั่นเองนะครับผม ก็ดังพอสมควรเลยครับ เจ้า <coughs> โฆษณาตัวนั้นนะครับ แล้วก็ในปี 1999 นะครับ นัก Golf ท่านหนึ่งนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าสัญชาติอะไรนะ แต่ว่า เขาเป็นนัก Golf ที่เก่งได้เก่งเลยแหละ นะฮะก็เป็น tour pro ที่เก่งคนหนึ่งนะครับ เป็นนัก Golf ชาวอเมริกันนะครับ นึกออกแล้วนะฮะเป็นนัก Golf ชาวอเมริกันนะครับ ชื่อว่าเกลนเดย์นะครับผม เกลนเดย์เนี่ยเขาก็เอาลูก Golf นะครับ แต่เป็นเจ้ารุ่น Nike Precision เนี่ยนะครับ เอาไปแข่งรายการ The MCI Heritage Classic นะครับ แล้วก็ไปได้แชมป์มานะครับ กับเจ้าลูก Golf ตัวนี้นะครับ ก็ทำให้เป็นลูก Golf รุ่นแรกนะครับ ที่ชนะในทัวร์ก็คือเจ้า Nike Precision Spin Control นั่นเองนะครับ ต่อมาในปี 2000 นะครับ หรือว่าปี Millennium ของเรานั่นเองนะครับ พอล เอซิงเกอร์ครับนัก Golf ที่ได้ชื่อว่าเป็นคนที่ตี low ball flight หรือเป็นคนที่นัก Golf ที่ตี flight ต่ำที่สุดในทัวร์ณขณะนั้นนะครับ ก็ชนะรายการ Sony Open นะครับที่ฮาวายนะฮะโดยใช้ลูก Golf ของ Nike นะครับ รุ่น Tour Accurate เนี่ยแหละครับนะฮะทำให้ลูก Golf ของ Nike ก็บูมขึ้นมาระดับหนึ่งเลยนะครับผมเลยทำให้ Tiger Woods นะครับตัดสินใจนะครับเปลี่ยนมาลองใช้ลูก Golf Nike นะครับจากเดิมก็เปลี่ยนมาเป็นลูก Golf ของ Nike นะครับโดยที่เขาเลิกใช้เจ้าตัว Titleist Pro V1 นะครับแล้วกลับมาใช้ Nike Golf แทนนะครับผม แล้วก็ หลังจากที่เขาเริ่มมาใช้ลูก Golf ของ Nike นะครับ ก็ทำให้เขาชนะรายการเมเจอร์4รายการติดเลย นั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นUS Open PGA Championship นะครับ แล้วก็ British Open นะฮะ แล้วก็สุดท้ายก็คือข้ามปีไปที่ 2001 ต้นๆ ก็คือชนะรายการของ The Master นั่นเองนะครับในปี 2001 นะฮะ ก็เรียกว่าเป็น Tiger Slam แหละครับ นะฮะ ชนะ4รายการ4เมเจอร์ติดนะครับ เหมือนที่บ๊อบบี้โจนส์หรือว่าระดับแจ็คนิคลสเขาทำกันมานะครับผม แล้วก็ในปี 2000 เช่นเดียวกันครับ เมื่อเป็นปี Millennium นะครับ ทุกอย่างก็จะเริ่มลงไปที่ออนไลน์นะครับ ก็เลยเริ่มเกิดเว็บไซต์ nikegolf.com ขึ้นมานั่นเองนะครับ แล้วต่อมาในปี 2001 นะครับ Nike นะครับ ก็เลยทำ product ของ Hardline นอกจากลูก Golf เนี่ย ก็เลยเริ่มที่คิดจะทำเรื่องไม้ Golf ขึ้นมานั่นเองนะครับ โดยที่ว่า เขาบอกว่า ชื่อของ Nike เนี่ยมัน Impact กับเกม Golf แล้วนะครับ ตอนนี้ Nike ก็เลยทำ ลูก Golf ขึ้นมาเพิ่มอีกครับ ชื่อว่ารุ่น Power Distance นะครับ แล้วก็ ทำไม้ Golf ขึ้นมานะฮะแต่ยังไม่ได้ทำขายนะครับทำลูก power distance เนี่ยขายแล้วล่ะ แต่ว่าทำไม้ Golf ขึ้นมาเป็น tour use เนี่ย เป็นเพราะว่า pro athlete stuff เนี่ย โดยคนที่มาใช้ไม้ Golf ของ Nike จริง ๆ นะครับ แล้วก็ ชนะเนี่ยนะฮะ ก็คือเดวิดดูวอลนั่นเองครับ ชนะ tour event ชนะ major ด้วยนะครับ โดยใช้ลูก Golf โดยใช้ไม้และลูก Golf ของ Nike นะครับผม ตอนนั้นยังเป็น Forged Blade Nike คือเป็นไม้ Golf blade Nike ที่แบบว่ายังไม่ได้ออกมาให้เราใช้นะครับ ยังเป็นของที่เขาทำให้โปรทัวร์ใช้อยู่เลยนะครับผม แล้วก็ในปี 2002 นะครับ Nike ก็ได้ตัดสินใจเปิดตัวนะครับ เจ้าไม้ Golf ที่เป็นเหล็ก forged นะครับ แล้วก็ wedge นะฮะ แล้วก็ไทเทเนียม driver นะครับ ของตัวเองนะครับในปี 2002 นะครับ ที่รายการ PGA Merchandise Show นะครับผม แล้วก็ กระจายออกไปขายทั่วประเทศนะฮะ ทั่วอเมริกาเลยนะครับผม แล้วก็เป็นหลังจากที่เราเปิดตัวไม้ Golf ในวันนั้นนะฮะ ก็เปิดตัวเจ้าตัว David Duval Tour Accuracy DD Golf นั่นเองนะครับผม ก็คือถ้าเป็นของ Tiger จะเป็น TW ใช่ไหมถ้าเป็นของ David Duval ก็จะเป็นตัว DD นั่นเองนะครับผม แล้วก็ Nike ก็ได้เปิด section ของ Golf เลยนะครับ ก็คือ The Oven นะครับ อยู่ที่ Fort Worth Texas นะครับผม แล้วก็ในปี 2002 เช่นเดียวกันครับ ใน Tiger Woods นะฮะก็ ใช้ อุปกรณ์ Golf ของ Nike ทั้งหมดนะฮะ แล้วก็ถุง Golf ก็ Nike ด้วยนะครับ แต่รู้สึกจะยกเว้นพัตเตอร์มั้งที่ยังเป็นของ Titleist อยู่นะฮะยังเป็นของ Scotty อยู่นะครับ แล้วก็ไปชนะรายการ World Golf Championship Amex ที่ไอร์แลนด์นะครับผม แล้วก็ Nike ก็ยังไม่ละความพยายามในการ จัดอัปเกรดแบรนด์ของตัวเองด้าน Golf นะครับ ก็ไป สนับสนุนนัก Golf หญิงนะครับ อันดับ 3 ของโลกชาวเกาหลีนะครับ ก็คือเกรซปาร์คนั่นเองนะครับผม แล้วก็เป็นนัก Golf หญิงคนแรกนะครับที่ทาง Nike ดิวด้วยนะครับผม ต่อมาในปี 2003 นะครับ Nike ก็เปิดตัวเจ้าลูก Golf Mojo แล้วก็ TA2 Tour Accurate Golf Ball ออกมานะฮะ แล้วก็ในปี 2003 เนี่ย โบแวนเพลนะครับ นัก Golf ของอเมริกานะครับ ก็ชนะ Nationwide Tour Omaha Classic นะครับ โดยใช้พัตเตอร์ของ Nike นะครับ เป็นรายการแรกที่พัตเตอร์ Nike พา ให้นัก Golf ได้แชมป์นั่นเองนะครับผม ในปีเดียวกันนะครับก็ Nike ก็ได้ทำรุ่นใหม่ออกมานะครับ นั่นก็คือเจ้ารุ่น Nike Ignite นั่นเองนะครับผม ก็ยังเป็นไม้ที่ทำออกมา เป็นลักษณะ tour shape อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Ignite เป็นตัว Nike Titanium ตัวแรกๆนะครับ ซึ่งถามในฐานะที่ผมเคยลองไอ้เจ้าตัว Nike ตัวเก่านะครับ ที่เป็นไทเทเนียม Nike Titanium ตัวแรกเลยเนี่ย ก็ตียากอยู่นะครับ แล้วก็ต่อมาครับในปี 2004 นะฮะ หลังจากที่ปี 2003 เนี่ยเขา launch เจ้าตัว Ignite Line Product ออกมาแล้วเนี่ย ซึ่งเป็นลักษณะของ Tour Spec นะฮะ ก็คือเป็นไม้ที่เป็น Player Iron นั่นเองนะครับ Nike ก็เลยคิดถึงนัก Golf ที่เป็นนัก Golf ที่เล่น Golf ไม่เก่งนะฮะ หรือว่าเป็นพวก Weekend Golfer หรือ Beginner เนี่ย ก็เลยทำเจ้าตัว Game Improvement Iron ออกมานะฮะ ก็คือเจ้ารุ่น Slingshot นั่นเองนะครับผม แล้วก็เจ้าตัวรุ่น CPR นั่นออกมาเองนะครับ แล้วก็ทำตัว Pro Combo ออกมาด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับ Pro Combo ในชุดเหล็กก็จะคือจะเป็นเหล็ก blade ลงมาตั้งแต่ 7 ลงมาจนถึง pitching นะครับ แล้วก็ตั้งแต่ 6 ขึ้นไปนะก็จะเป็นลักษณะของตัว cavity back นะครับผม ต่อมาในปีเดียวกันก็ออกลูก Golf รุ่น One ออกมานะครับ โดยรุ่นเนี่ยก็จะมี 2 รุ่นก็คือ One Black กับ One Gold นะครับ รุ่นนี้ผมทันใช้ One Black นะครับผม แล้วก็เป็นลูก Golf ที่เราเรียกว่าเฮ้ย work work ดีมากเลยนะฮะ แล้วก็มีแคมเปญของ Nike ที่ออกมาในปี 2004 ก็คือ Frank นะครับ ก็คือเจ้าตัวเสือที่เป็น head cover ของ Tiger ในครอบหัว ที่ครอบ driver ของ Tiger มาตลอดนะครับ เขาตั้งชื่อว่าแฟรงค์นะฮะ ก็เป็นกิมมิคที่ออกมาขายนะครับ แล้วก็ขายดีด้วยนะ <laughs> แล้วก็ในปีเดียวกันนะครับ Grace Park เนี่ยก็ชนะรายการ Kraft Nabisco นะครับ เป็นรายการ major ของผู้หญิงของ LPGA นะฮะ โดยที่เป็นนัก Golf ของ Nike คนแรกนะครับ ที่เป็นนัก Golf หญิงที่ชนะรายการ LPGA ที่เป็นระดับ major ได้นะฮะ หลังจากปี 2004 มาเนี่ยครับ ก็จะเป็นเริ่มเป็นปีที่ Nike เนี่ยบูมในตลาด Golf มากเลยนะฮะ ก็ตั้งแต่ปี 2005 ขึ้นมาเลยนะครับ ต่อจาก 2004 เลยเนี่ย Nike ก็ได้ออก driver ตัวใหม่ของ Nike นะครับ ต่อจาก Ignite แล้วก็พัฒนามานะฮะก็เป็น Nike รุ่น Sasquatch นะครับ ถ้าหลายๆคนจะจำได้มันจะเป็นรุ่นสีเหลืองๆนะฮะ แล้วก็ crown สีดำแล้วก็มีไอ้ตรงครีบด้านหลังนะครับ ออกมาเป็นสีเงินๆหน่อยนะครับ เจ้าตัวนี้นะฮะก็ออกมาแล้วก็ Tiger ก็ใช้ได้ดีเลยนะครับ โดยที่จะมีตัว retail กับตัวทัวร์นะ ตัวทัวร์ที่เขาใช้ในทัวร์เนี่ยก็จะต่างกับเจ้าตัว retail พอสมควรเลยนะครับ หน้าก็จะ deep กว่าตัว retail นะฮะ แล้วก็ทำลูก Golf ออกมาขายอีกแล้วนะครับ ก็คือเป็นรุ่นใหม่ก็ชื่อรุ่นว่า One Platinum นะฮะ เปลี่ยนจาก One Gold เป็น Platinum นะฮะ แต่ One Black ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ปีเดียวกันนะครับ Nike ก็เซ็นสัญญานะครับ กับนัก Golf หญิงนะฮะ อายุเพียงแค่ 16 ปีนะครับ ก็คือนัก Golf หญิงคนนั้นชื่อว่ามิเชลวีนั่นเองนะฮะ แล้วก็launch ลูก Golf ใหม่นะครับ ก็คือตัว Nike Precision Power Distance นะครับ เป็น Power Lady นะครับ เป็นลูก Golf ลูกแรกนะครับ ที่ดีไซน์สำหรับนัก Golf หญิงโดยเฉพาะนะฮะ เริ่มโดดมาจับตลาดหญิงนะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะ ตลาดนัก Golf หญิงก็เริ่มบูมนะครับ Nike ก็เลยโดดมาจับตลาดนัก Golf หญิงในปี 2005 เลยนะครับ โดยสนับสนุนมิเชลวีให้เข้ามาเป็นซูชทับนั่นเองนะครับผม ในปี 2006 นะครับ Nike ก็ยังเสริมทัพนัก Golf ใน Athlete Tour ของเขาอยู่นะฮะนั่นก็คือ เอาเข้ามาครับ เอานัก Golf เกาหลีเข้ามาคนนะครับจะชื่อแอนโทนีคิมนะครับ แล้วก็ Nike ก็ยังทำ ยอดขายได้ดีอยู่นะฮะ แล้วก็ทำให้อุปกรณ์ Golf Nike ในยุค Sasquatch ยุคนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็น driver เป็น Fairway Woods นะครับ แล้วก็ชุดเหล็ก ที่เป็น ตัวทัวร์ของ Nike เนี่ยนะครับ ขายอยู่ได้ดีมากครับทำยอดได้ดี แล้วก็ในทางด้านทัวร์เองก็ทำผลงานได้ดีครับ ชนะ ทั้งหมด 16 รายการนะครับ โดยที่นัก Golf ที่ใช้ก็มีทั้งหมดประมาณ 9 คนนะฮะ แล้วก็ไทเกอร์วูดก็อย่างตามคาดครับ เมื่อผลงานดีอะไรดีก็ต่ออายุกับ Nike ออกไปอีกนะครับ โดยที่เรื่องเงินก็ได้พูดแล้วครับ มันเยอะเกินแล้วครับนะฮะ แล้วต่อมาในปี 2007 นะครับ Nike ก็ได้ทำการฉีกตลาดเลยนะครับ เข้าใจว่าฉีกตลาดเนาะ เนื่องจาก driver สมัยก่อนเนี่ยดีไซน์หัวจะเป็นทรง pear shape หรือว่าทรง round shape ทรงกลมๆนะฮะ Nike ก็เลยทำการช่างแม่งนะฮะ แล้วก็เลยออกมาเป็นรูปสี่เหลี่ยม ตั้งชื่อรุ่นว่าเจ้า Sumo Square นั่นเองนะครับผม แล้วก็เจ้าตัวนี้นะฮะ เน้นเลยนะครับ เน้นเรื่อง MOI เป็นหลักนะครับทำให้บอลมันลอยได้ไกลและนานในอากาศนั่นเองนะครับผม แล้วก็ที่พวกผมจะเรียกกันว่ารุ่นหัวกะละมังแตกนะฮะตีแล้วมันพอกบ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 อกเนี่ยนะฮะ เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมสูงนะครับ ตอนนั้น Nike เนี่ยถือว่าเป็นเจ้าตลาดเลยนะฮะ แล้วก็ Nike นอกจาก develop เรื่อง long game เรื่อง driver เรื่องอะไร เรื่อง driver เรื่อง fairway เรื่องอะไรนะครับ ที่เป็นตัว Sumo Square นะครับนะฮะก็มาทำเรื่องพัตเตอร์นะครับ ก็ทำตัว IC พัตเตอร์นะครับ ซึ่งเป็นพัตเตอร์สีเขียวนะครับไอตัวนี้ไทเกอร์ไม่ได้ใช้นะครับ แต่ว่านัก Golf หลายคนใช้นะครับ คือจะเป็นพัตเตอร์สีเขียวแล้วมี top line เล็งด้านบนเป็นสีขาวนะครับ เทคโนโลยีนี้ก็คือทำให้เวลาวางพัตเตอร์ลงไปในกรีนแล้วเนี่ย มันจะกลืนไปกับกรีนแล้วจะเห็นเป็นเส้นสีขาววิ่งกระทบลูกเฉยๆนะครับ ช่วยในการเล็งแล้วก็ลดปัญหาเรื่อง yips ได้เล็กน้อยนะฮะ ในปี 2008 ต่อมานะฮะ Nike ก็เซ็นสัญญาสนับสนุนหรือสปอนเซอร์นัก Golf เพิ่มอีก 2 คนดึงเข้ามาเข้า Swoosh ทีมนะครับ ก็คือนัก Golf หญิงนะฮะ มือ 2 ของโลกนะเวลานั้นนะครับ ก็คือซูซานเพเทอร์สันเดี๋ยวคนนั้นก็คือนัก Golf จากแอฟริกาใต้นะฮะ ก็คือชาลส์วัตโซนะฮะผม แล้วก็ ทำสิ่งที่เรียกว่าเปิดลายใหม่นะฮะ ก็คือลาย Victory Red หรือลาย VR ของเรานั่นเองนะครับผม เปิดเป็นชุดเหล็กนะฮะ ทั้งหมด 3 เซตด้วยกันนะฮะ ก็เป็น VR Gen แรกนะครับ ที่พวกผมจะเรียกกันนะครับผม แล้วก็ เป็นปีที่ประสบความสำเร็จของ Nike มาก ๆ ครับ ปี 2008 ก็คือนัก Golf ในทีม Swoosh เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Trevor Immelman นะครับ เป็น Tiger Woods นะครับ แล้วก็เป็น Stewart Cink นะครับ ชนะรายการ The Master ไม่ชนะเข้าแข่งขันรายการ The Master โดยที่ว่าได้อันดับเรียงกันเลยครับ อันดับ 1 2 3 นะครับ Trevor Immelman อันดับ 1 นะฮะ อันดับ 2 Tiger อันดับ 3 Stewart Cink นะครับผม แล้วก็กวาดเรียบครับอุปกรณ์ของไทยอุปกรณ์ Golf ของ Nike นะฮะกวาดเรียบเลยนะครับ แล้วก็ในปี 2008 นะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงภายในองค์กรของ Nike Golf นะฮะก็คือ Cindy Davis นะครับเข้ามาแทนตำแหน่งของ Bob Booth นะครับในตำแหน่งประธานของ Nike Golf นะครับผมทำให้มีการเปลี่ยนแปลงทั้งระบบเลยนะครับผม <coughs> แล้วต่อมาในปี 2009 นะครับ Nike ก็ยังทำผลงานได้ดีนะครับ ชนะใน 23 รายการนะครับผมก็เป็น 11 รายการของ PGA Tour นะฮะ แล้วก็ 8 รายการ International นะครับ พวก European Tour European Tour ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็2รายการของ LPGA PGA Tour นะครับ แล้วก็เป็นแชมป์ของ PGA Champion Tour อีก 2 รายการนั่นคือรุ่น senior นั่นแหละนะครับ โดยที่ปี 2009 นะครับ ก็ออกเจ้า Nike Dymo นะครับซู Nike Square Dymo นะครับต่อจาก Sumo ก็เป็น Dymo นะครับ เป็นหัวดำนะฮะ แล้วก็เป็นตัว Straight Fit นะครับ Straight Fit ก็คือเป็นหัวประแจ หัวไขประแจนะครับ ออกมาในปี 2009 ออกมาสู้กับเจ้าตัว TaylorMade R9 ของ TaylorMade ละครับ คือตอนนั้น TaylorMade เขาเป็นสกรูขัน แต่ของ Nike เขาทำเป็นประแจขันด้านข้างครับ เหมือนปั๊มน้ำนะครับ เหมือนขันท่อน้ำแหละครับผม ต่อมาในปี 2011 นะครับ Nike ก็ได้เปิดตัวนะครับ ลูก Golf นะฮะ 20XI ขึ้นมานะครับ 20XI นะครับผม แล้วก็ Charles Russell ก็มาชนะ The Master โดยอุปกรณ์เซตนี้เช่นเดียวกันนะครับผม ต่อมาครับจุดที่เรียกว่าเป็นจุดหักมุมนะฮะของ Nike Golf ที่เริ่มขึ้นนะฮะก็คือ Nike Golf นะครับตัดสินใจเอา Rory McIlroy นะครับ ซึ่งตอนนั้นถือว่าเป็น Rising Star ของวงการ Golf เลยนะครับ ชาว North Ireland เนี่ย เข้ามาอยู่กับ Nike โดยที่ว่า Nike จ่ายไป 200 ล้านเหรียญนะครับผม แล้วก็มาเป็น future brand ให้กับ Nike โดยที่ Nike หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ และ Nike ก็ได้ทำการเปิดตัวเจ้า VRS Covert ที่เป็นตัวหัวแดงนะครับผม แล้วก็มีเขาเรียกอะไรนะ ลักษณะของ cavity back ที่อยู่ใน driver ขึ้นมานะครับผม และ Tiger Woods ก็ชนะรายการ World Championship Bridgestone นะครับผม แล้วก็เป็นรายการสุดท้ายนะฮะ ที่ Tiger ได้แชมป์นะฮะกับอุปกรณ์ Golf ของ Nike นะครับผม ในปี 2013 เนี่ยแหละครับนะฮะแล้วจากปี 2013 มาที่ 2014 นะครับ Nike นะฮะก็ออกแบบลายลูก Golf ใหม่นะฮะอัปเกรดนะครับจากเจ้าตัว 20XI นะฮะที่เป็นตัวที่ เรียกว่าฮิตอยู่แล้วนะฮะ ก็อัปเกรดมันขึ้นมานะครับ โดยที่ว่า 20 XI เนี่ย มันจะเป็นลักษณะเป็นนัก Golf เป็นลูก Golf รุ่นแรก ๆ นะครับ ที่เป็น Resin Core นะฮะ แล้วพอเป็น RZN หรือว่า Resin นะครับ RZN เนี่ยนะฮะ ก็เป็น Resin Core ที่มีการทำให้เกิด Speed Lock ขึ้นมานะครับผม แล้วก็ได้ดีไซน์เหล็กชุดใหม่นะฮะ ตอนนี้เป็นเหล็กชุด Vapor นะครับ โดยที่ไทเกอร์กับรอรี่ก็ช่วยร่วมกันดีไซน์มันออกมานะฮะ ออกมาเป็นชุดเหล็ก Vapor Iron รุ่นแรกนั่นเองนะครับผม แล้วก็ในปีเดียวกันครับมิเชลวีก็ชนะ US Open นะครับผมของเป็น Women นะครับ Women US Open นะฮะรอรี่แมคเคิลรอยก็ชนะ British Open ครับ แล้วก็ PGA Championship นะฮะ แล้วก็รุ่นสุดท้ายของ Nike ที่ออกมาก็คือเป็น Vaporfly นะฮะ ก็คือ Vapor จะเป็นสีเขียวนะ Vaporfly จะเป็นสีน้ำเงินนะครับผม แล้วก็ในปี 2015 นะฮะ Nike ก็ได้ launch นะครับ อุปกรณ์ที่เป็นพัตเตอร์รุ่นสุดท้ายที่ Nike ทำนะฮะ ก็คือเจ้าตัว Counter Flex ของพัตเตอร์นะฮะก็คือตัวพัตเตอร์สีน้ำเงินของ Nike นะสีฟ้านั่นแหละครับ แต่จริงๆแล้วมันเป็นรุ่นที่ทำ Nike ทำเป็น Counter Balance นั่นเองนะครับผม แล้วก็หลังจากปี 2015 นะฮะ Nike ก็ประสบปัญหาเรื่องการขาดทุนพอสมควรเลยนะฮะ ในวันที่ 3 สิงหาปี 2016 นะฮะ ก็เลยบริษัท Nike ตัวแม่นะครับ Nike บริษัทแม่เนี่ย ก็เลยประกาศปิด section ในการทำ hardline ของอุปกรณ์ Golf Nike ก็คือไม่ว่าจะเป็นถุง Golf golf ball แล้วก็อุปกรณ์ที่เป็นไม้ Golf นะครับ ลูก Golf ด้วยถูก terminate ไปนะครับผมในปี 2016 ในปี 2016 นะครับ วันที่ 3 สิงหานั่นเองครับผม อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าของ Nike คร่าวๆนะครับผมไม่ได้ลงลึกอะไรมากมายนะ แค่จะให้ทุกคนรู้ว่าอุปกรณ์ Golf Nike นะครับ มีช่วงขึ้นนะฮะที่ยาวนานพอสมควรเลยนะครับ ตั้งแต่ปี 2000 มานะครับตั้งแต่ปี 2000 มาเนี่ยนะฮะจนถึงปี 2014 นะครับ 14 15 เนี่ยนะฮะก็ถือว่าขึ้นมาได้peak นะฮะแล้วก็หักลงดื้อๆเลยนะครับ
ครับก็เป็นประวัติ Nike Golf คร่าวๆนะครับ ที่ได้จดได้เรียนมา แล้วก็ดูจากข่าวแล้วก็พยายามหามานะครับ เอามาอัปเดตกับสิ่งที่ตัวเองเคยจดไว้ตอนสมัยเรียนระดับปริญญานะครับ เรื่องการตลาดของ Golf เนี่ยแหละครับ ก็หวังว่าจะถูกใจหลายๆคนนะครับ แล้วเดี๋ยวไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวตอนต่อไปเราได้เอา product ของ Nike มาให้ดูแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมานะฮะ ตอนนี้ subscribe ผมเลย 400 ไปแล้วนะครับ ยังไม่ได้ทำ Q&A เลยขอกราบอภัยนะครับ เพราะว่ามีพี่คนหนึงถามมาก็กำลังจะทำให้ครับ พอดีติดธุระนิดหน่อยนะฮะ ก็จะรีบทำรีบอะไรให้นะครับ มีอะไรก็ Q&A ไว้ได้นะครับ จะได้ตอบทีเดียวเลยนะครับ หลายๆท่านนะฮะ รบกวนนะครับ ในคอมเมนต์นี้ก็ได้นะครับ ของทุกคลิปเลยนะครับ แค่ขึ้นต้นว่า Q&A นะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปเอาไปทำคลิปตอบแน่นอนครับ แต่ถ้าไหนอยากจะ สอบถามอะไรอย่างเงี้ยผมก็ยินดีนะครับ ให้เป็นตัวเลือกเล็กๆ ตัวเลือกหนึ่งในการตัดสินใจเล่น Golf นะครับ ถ้าอยากจะเพิ่มเติมข้อมูลหรือมีข้อแก้ไขอะไรในคลิปนี้ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ยินดีรับฟังนะครับแล้วผมก็จะได้รู้เพิ่มด้วยนะครับ จากมุมมองต่างๆนะครับ แล้วก็ติดตามผมได้ที่ Facebook Justagolf แล้วก็ Instagram Justagolf Official เหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกันมานะฮะ รักทุกคนนะครับผม แล้วก็กดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับให้ผมนะครับ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ถ้าเห็นคอนเทนต์ใหม่ก่อนเลยนะครับผม ขอบคุณมากครับ คิดถึงทุกคนนะครับ หวังว่าจะได้ไปออกรอบกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย